นานๆ ทีจะมาอยู่มุมนี้ ทั้งแมมทั้งมอม
นี่ฉันบอกกี่ครั้งแล้วให้ฉี่ในกระบะทรายแมว เหม็นชึ่งเลยเนี่ย เละเทะ
อยู่บ้านครบอาทิตย์แล้วเราน่ะ เป็นไง สนุกไหมอยู่บ้านน่ะ
ตัวอ่อน ให้กินไก่ ไปจะกินลาบหมูกับพ่อบ่ เราน่ะ
มอม หิวยังลูก ลงมาแล้ว หิวยัง
Van Dijk, and then it's Konate who comes behind.
มอม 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 บ้านเป็นอาทิตย์ที่ 2 แล้วเนาะมอมเนาะ
ผมชื่อมอมมอมครับ ผมชื่อมอมมอมครับ มอมมอมไปเที่ยว 2 คืนแล้ว แมมแมมมานอนแทนบ่ลูก มานอนเป็นเพื่อนคุณพ่อแทนบ่ หนูตัวใหญ่มาเลยบ่ลูก นี่หนูตัวใหญ่มาเลยบ่ เอาจัดการเลย จับหนูตัวใหญ่มาเลยบ่ลูก มอมมอมไปเที่ยว 4 คืนแล้วบ่ลูก มีแต่แมมแมมมานอนกับพ่อนะ
ฮะ ส่งเสียงว่ายังไงนะ ฮะ ไปเที่ยวมา 1 อาทิตย์เนี่ย ว่ายังไง ฮะ ฮะ เที่ยวมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ได้แผลมากี่แผลนี่เรานี่ ได้มากี่แผลนี่ ฮะ มันเป็นยังไง ฮะ กลับมาบ้านแล้วมันเป็นยังไง ฮะ กลับมาบ้านแล้วเป็นยังไงลูก หือ
เป็นไง มาประจำการที่แล้วเหรอ หือ โซฟาเธอ